กับสวัสดี FC พี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับผมวันนี้ก็วันที่ 2 นะครับ วันอาทิตย์มาดู HD สามัคคีลาวสตาร์นะครับ ก่อนอื่นมาดูผลเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้หลายแนวทางเหลือเกินนะ <laughs> มาแบบ เป็นพายุเลยนะฮะเมื่อวาน มาดู HD เมื่อวาน 50123 เข้าเด่น 5 ครับ 50 ส่วนสามัคคี 2881 สามัคคีนี้หลุดนะครับ แล้วก็ลาวสตาร์ ลาวสตาร์นะครับ 14276 14 นะครับ ในตารางก็มาไม่เต็ม มี 4 มี 7 6 นี่ ในตารางเข้า 76 นะครับ มันไม่ได้เด่น 6 ถ้าได้เด่น 6 น่าจะได้ 7 เนาะ ไปเด่น 4 5 แล้วทีนี้ 4 มันมาที่ 14 เจาะไม่ถึงนะครับ เน้น 4 6 5 3 5 7 5 8 เนี่ย มา 67 นะครับ 267 ตารางเข้าตัวนี้นะครับ ก็ นี่ไปบนนะครับ มาดูของวันนี้กันนะครับ ขอขีดตารางนิดนึง วันนี้ HD นะครับ HD จะเด่นไปที่ 5 กับ 8 นะครับ ตัวเจาะ 56 57 58 86 87 81 3 ตัวนะครับ 1 8 6 ให้ชุดนี้นะครับ เน้น 8 นะครับ 81 86 8 5 ส่วนสามัคคีนะครับ สามัคคีจะเด่นที่ 67 นะครับ ตัวเจาะ 64 65 66 74 75 76 3 ตัวนะครับ 664 เบิ้ลบ่อยจับเบิ้ลหน่อย เน้น 6 6 4 6 6 7 4 ไปถึงลาวสตาร์นะลาวสตาร์วันนี้ลองดูสูตรใหม่ผมจะมาไหมก็คือ วันนี้มีเวลาแบบ นั่งดูลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์มาดูเลขในตารางก่อนจะมี 0 9 8 5 1 ครับ 5 1 แล้วก็ 7 นะครับสำหรับเลขจับวินนะครับ วันนี้เด่นอะไรวันนี้ผมให้เด่นไปที่ 1 กับ 5 นะลองดูสูตรนี้นะว่ามันจะมาไหมจะเดินไหม ถ้าเดินก็คือ น่าจะ วางได้นะครับ มีอะไรบ้างที่เด่น 81 91 01 หลัก 10 จะอยู่ที่ 890 ส่วนหลักหน่วยก็คือเลข 1 หรือเลข 5 นะผมเน้นบนนะฮะตัวนี้น่าจะมาที่บนนะเป็นสูตรใหม่ที่ผมมองดูแล้วตัวเลขมันเดินตามนี้ แล้วก็ ตัวรอง 85 95 แล้วก็ 05 นะครับเด่นที่ตัวนี้นะครับ เด่นชุดข้างบน เด่น รองนะครับ ตัวที่เด่นที่สุดนะครับก็คือ 81 01 นะครับ 81 01 ระวัง 01 ลองลงมา 91 ไปด้วย ลองลงมา 85 นะครับ นะตามนี้ โอเค ทีนี้มาดูชุด 3 ตัวชุด 3 ตัวผมลองเจาะให้ 4 ชุดไม่รู้จะมีชุดไหนหลุดมาได้หรือเปล่านะครับร้อยมันจะอยู่ที่ 789 นะครับ ร้อยเอาวางร้อยนะครับ อันนี้ผมให้หลักร้อยไปเผื่อไปจับเอานะครับ หลักร้อยนะครับ 7 8 9 นะครับ 7 8 9 หลักร้อย 7 8 9 เน้นที่ 9 เน้นที่ 9 นะ จะมาไหม 7 8 9 ประมาณนี้ ทีนี้มาดูชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมเจาะให้ไปที่ 9 8 1 901 แล้วก็ 8 0 801 นะครับ หลักร้อย เอา 9 กับ 8 เด่นนะครับ ลอง 7 981 901 801 นะครับ นี่เรียงตรงนี้เลยเป็นชุดเด่นนะครับลองดูนะครับว่าจะเข้าไหม สูตรใหม่ซึ่งผมลองสังเกตดูหลักร้อย น่าจะเด่นที่ 9 981 901 นี่แหละ แล้วก็ลองลงมาที่ 801 นะครับ เด่นที่ 3 ชุดนี้บนนะครับบนนี้นะครับ นี่คือชุดเด่นนะของลาวสตาร์นะ ลองดูว่าสูตรนี้มันจะมีใกล้เคียงไหม นะครับ ผมให้อยู่ 3 ชุดเด่นข้างบนนี้ นะครับก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสำหรับใครที่ตาม ลองดูวันนี้ลาวสตาร์หลังจากที่ตุปัดตุเป๋ไปนะครับ ว่ามัน จับทางยากนะลาวสตาร์ ถ้าสูตรนี้เดินต่อก็วันนี้เราน่าจะ ปังกันนะครับผมโชคดีครับ